อยู่ข้างล่างรำคาญไอ้พวกผู้ชายใช่ไหมคะ ผู้ชายมันวุ่นวาย ใช่ไหมลูก ลูกสาวไม่ยอมลงข้างล่างเลย รำคาญผู้ชายเหรอลูกอ่ะ รำคาญผู้ชายใช่ไหมบอกแม่สิว่ารำคาญผู้ชายผู้ชายมันวุ่นวายใช่ไหมคะลูกใช่ไหมคะ ลูกสาวลูกสาวหมวกแดงเนี่ยลูกสาวหมวกแดงลูกสาวคนสวยของแม่ มีผู้ชายห้าไงคะมีผู้สาวคนเดียว มีผู้หญิงคนเดียวเขาไม่ค่อยยุ่งกับใครนะชอบปลีกวิเวกมานอนกับพี่ปื๊ดมั่งมานอนกับ พี่วันมั่งอย่างเงี้ย คือเข้าได้กับทุกตัวเลยเข้าได้กับทุกตัวไม่มีปัญหากับใครทั้งสิ้น ไม่เหมือนไอ้แสบนี่ ปลีกวิเวก ดูหน้าตามันเอาใครที่ไหนอะดูแล้วกันดูสายตามันเอาใครที่ไหนอะแล้วดูสายตายะหยาต่างกันเลยไหมนะคะดูสายตา เห็นไหมคะอันนี้สายตาเขาแบบแบ๊วๆไอ้นั่นสายตาไม่เอาใคร เมื่อไหร่กงมันจะมาก็ไม่รู้ สงสารมันอยู่เนี่ย มันน้อย <laughs> ไม่ต้องวุ่นวาย นอนไป นอนไปนะมันก็เย็นนะลูกลมมันก็เย็นอยู่นะตรงเนี้ย เนี่ยลมพัดตึงอยู่เนี่ยลมพัดตึง นอนไปลูกนอนไป เอาผ้าจะมาเช็ดตัวให้ เดี๋ยวนี้ต้องอาบน้ำกันในกรงแล้วคือเรื่องของเรื่องเนี่ย เมื่อคืนนี้พาออกไปกินข้าวนะพาไปกินข้าวเสร็จ เราก็คิดว่ากินข้าวแล้วก็ คือเดินเข้าเดินออก ได้เพราะว่าไม่ได้ปิดประตูนี้ละปิดประตูใช้ผ้าม่าน บอกว่า กินข้าวเสร็จมาคลี่นี่คลี่ตรงนี้ค่ะ โดนแม่อ้อมซัดตูดไป2 ขวด นะ เราก็ต้องมาล้างกรง แล้วก็ต้องไปนอนตากยุงมันใช่เรื่องไหม เดินได้ไม่ใช่เดินไม่ได้แต่ไม่ยอมเดินเดี๋ยวแม่อ้อมเช็ดตัวก่อน จับพลิกตัวเช็ดตัว ผ้าขนหนูเอาไว้ตรงนั้นก็ เนี่ยพ่นยาเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย พ่นยาก็นอนทับข้างเดียวนอนข้างเดียวอ่ะมันก็เป็นแผลกดทับอ่ะ เดินได้แต่ไม่ยอมเดินนะ แล้วเมื่อ แม่อ้อมต้องเอามุ้งไปซักนะ ต้องเอามุ้งไปซักนะคะมุ้งเนี่ย เพราะว่า มุ้งเมืองเปื้อนหมดเลยเมื่อคืนแม่อ้อมต้องเอามุ้งไปซัก แล้วขาเนี่ยมันนอนจนขา พับจนขาที่จะลีบอยู่แล้วว่าความที่ไม่ลุกเดินเนี่ย โอ้ กินข้าวนะคะก็ต้องเรียกออกมาให้ออกมาถ้าไม่เรียกก็จะนอนอยู่อย่างนั้นนะไม่ออก แล้วเราไม้ก็ลากออกมาลากออกมาแต่ตรงเนี้ยตอนกลางคืนมันจะมีไม้ไว้ไง ลากออกมานะวันวันหนึ่งบางทีเราก็ไม่ได้อยู่บ้านอย่างเงี้ยไปทำงานข้างนอกอ่ะ เมื่อวานกลับมานี้ไม่ค่อยสบายเลยต้องนอนพักอยู่2 ชั่วโมงกว่าจะลุกขึ้นได้ ความที่เราออกทุกๆวันนะแล้วแดดมันร้อนไงขับมอเตอร์ไซค์ เพราะปกติก็จะไปแค่อาทิตย์ละ2 ครั้งเนี้ยนี่รอบนี้ไป2 วันติดๆกัน มันร้อนไง แล้วก็กินข้าวไม่เป็นเวลาด้วยเมื่อวานนี้ปวดท้องต้องกินยา กินยาแล้วก็พักก็ค่อยยังชั่วก็ลุกขึ้นมาทำต่อนะ เนี่ยแล้วเนี่ยแม่อ้อมไม่อาบก็ไม่ได้มันเหม็นค่ะคือเหยียบฉี่เหยียบอึเหยียบไม่อะไรทั้งสิ้นเลยก็คือ ความที่ปล่อยให้ขามันลีบเอางี้ล่ะ ไม่ใช่ว่ามันเดินไม่ได้เดินได้แต่ไม่ยอมลุกขึ้นเดินคือเอาแต่นอนเนี่ยค่ะมันสบายเกินไปใช่ไหม มันไม่เหมือนเป็นหมาจรที่ต้องเดินตลอดเวลาไงเฮ้ยหมาจรจะต้องเดี๋ยวไปนอนใต้ท้องรถคนนั้นเขาก็ขับออกคนนี้ก็ขับออกอันนี้คือวันนี้ที่ฉันนะฉันนอนไปเลยนอนทั้งวัน มันก็เลยกลายเป็นสบายเกินไป ทำให้ขี้เกียจอย่างเงี้ย มองต้องไปล้างกรงกระต่ายแล้วเนี่ย ค่ะ เราต้องคอยพลิกตัวนะคะ พลิกตัวเพื่อไม่ให้นอน เขาเรียกว่าติด ไม่ให้นอนติดที่นะ เมื่อเช้านี้พ่นไปรอบนึงละเนี่ยเดี๋ยวจะต้องพ่นอีกรอบนึง เพราะว่าห้องเนี่ยล้างแล้วพร้อมตัวแล้วก็ต้องพลิกตัวเพื่อไม่ให้อับชื้น ไม่ใช่เดินไม่ได้เดินได้นะคะมือเท้ายังดีอยู่ แล้วเดี๋ยวนี้ทำเป็นเมินเฉยกับแม่อ้อมมากเพราะว่าถูกดุบ่อย ถูกดุบ่อยมากๆก็เลยเวลาพูดอะไรด้วยทำเป็นหูทวนลมยกเว้นเรื่องกินนะคะเว้นเรื่องกิน แต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่าเวลาลูบตัวลงไปเนี่ยจับเนี่ยสันหลังเนี่ยคือขึ้นกระดูกขึ้นแล้วนะคะคือผอมแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยท้องเนี่ยก็คือมีแต่คลี่อย่างที่แม่อ้อมบอกนะคะคืออึน้อยกิน เยอะไหมก็กินแต่ปริมาณของอึเนี่ยมันไม่ตรงกับสิ่งที่กินเข้าไปไงมันก็เลยอยู่ในท้องนี่แหละมันไม่ได้ไปไหนค่ะ นะ ทุกคนก็จะอิจฉาว่าลาเต้ได้วิ่ง จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเพราะวิ่งให้ไม่ให้ท้องอืด <laughs> วิ่งก็ปล่อยให้วิ่งนี่แหละ นอนวิ่งวิ่งโอเค นอนวิ่งวิ่งก็แล้วแต่ลูกเอาที่สบายใจเลย ฮะเด็กๆเอาที่สบายใจเลยนะครับเตเต้แม่เตเต้แม่นะครับ น่ารักนะเตเต้อะเอาที่สบายใจลูกเอาที่สบายใจนะตรงนี้พื้นมันแตกแม่เลยต้องเอาผ้าปูไว้ แตก2 จุดนี่นะ ตรงนั้นก็แตก เอาที่สบายใจลูกอยู่ตรงไหนก็อยู่ไปนะแม่ไปทำงานต่อนะครับ ลาเต้เหมือนท้องจะอืดแม่อ้อมก็เลยปล่อยให้วิ่งแต่มันนอนเหยียดตัวตรงนี้เดี๋ยวแม่อ้อมต้องจับออกมาก่อน คือถ้าท้องอืดเนี่ยมันจะต้องปล่อยให้วิ่งอย่างเงี้ยสภาพมันไม่น่าอืดนะดูมันนอนแบบนี้ ถ้านอนอย่างเงี้ยท้องไม่อืดนี่ดู เดี๋ยวแม่อ้อมอุ้มออกมาก่อนค่ะ ดูตาเดี๋ยวมันได้เช็ดตาตาแดงให้ออกมาวิ่งนะลูกฮะ หนูไม่วิ่งไงไม่กลัวหนูท้องอืด ไปนอนเฉยเลยเดี๋ยวนะ ไปไหน ฮะไปไหนแม่กลัวหนูท้องอืดแม่อุตส่าห์ปล่อยหนูมาวิ่งแล้วหนูไปนอนได้ไงล่ะลูกฮะนอนได้ไงครับเตเต้ ฮะเตเต้ไปนอนได้ไงล่ะลูก อ่ะเข้าบ้านตัวเองสิบ้านอยู่ไหน ปล่อยให้วิ่งค่ะ แต่เอาไปทำงานข้างนอกต่อดูท่าทางแล้วจะไม่อืด เพราะถ้าอืดอาจจะไม่นอนเหยียดแบบนั้น ถ้าอืดอาจจะนั่งกกไข่อย่างเดียว